มาบอกคนเนาะบุญธรรมเราเว้าเนาะ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
อ๋ออิหยังก็เงินหมดแล้ว
เงิน เงินหมดแล้วว่าตู้จนถามเมื่อ
ครับ
ค่ะ
หมดแล้วอยู่เนี่ยจังว่าเพิ่นมาบอกกันละว่าซั่น
ครับ ถ้าเงินสิเบิดเจ้าที่เพิ่นก็มาบอก
ค่ะ โอ้คันเงินเบิดนี่เพิ่นสิมาบอกโลด
อืม
ไทบ้านไทเมืองก็ถูกนำเพิ่นอีก
เธออีกแล้ว
แสดงว่าเราบ่แพงเลขตัวนี้
บ่คันถามเราก็บอกว่า
คันได้ตัวเลขมานี่ก็คือสิบอกเอ่อไทบ้านนำแม่น
พโนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ค่ะ
คัน
สวัสดีค่ะ
คันเขาถามหมดแล้ว
เอาพ่อจิตมาอยู่ตัวนี้
ค่ะ
โอ้ยมาฮอดแตะก่อน
เออสวัสดีครับ
พลาดบ่ได้
ครับ
ค่ะ เพิ่นเคยถูกติดต่อกันจักงวดแล้วค่ะคุณพ่อ
โอ้ โอ้ยบ่บอกแต่พูดเฮ้อยากเกี่ยวกันผมก็บ่
ใช้ แนว
โอ้ย
บ่ไม่ก็
มาคุณพ่อ
มันจักงวดบ่เลยถามเราแล้วว่าติดให้ว่าถือมาอยู่ตลอดว่าซั่น
อืม
มันบ่ถือเท่าไหร่ว่าซั่น
เพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
มีงวดงวดที่ว่าเพิ่นซื้อร้อยคูณร้อยนั่นเขาโกงว่าซั่น
โอ้อันบัตรซื้อหลายบัตรเขาโกงซ้ำ
เขาให้ห้าร้อย
จ้ะพ่อ
บ่ถือเทียหลายติ
ก็เลยนำมัน
อืม
ก็เลยช่วยมาว่าซั่นว่า
นับโลกแม่นผมเหรอบ่ถือเทียหลาย
เขาก็มาเข้านี่งวดสองว่าซั่น
ค่ะ
มาไว้หมาจะดู
งวดสองงวดสามบ่ล่ะ
งวดที่สามนะครับ
อืม
งวดที่สาม อันงวดนี้นี่เพิ่นกับฝันเนาะพ่อเนาะ
ฝัน
ค่ะ
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันค้างเมื่อคืน
งวดนี้เพิ่นเล่าให้พ่อฟังนี่เพิ่นว่าจังไดนะจ๊ะความฝัน
กินบ่
งวดนี้เอาย้ำความฝันให้เพิ่น
เพิ่นกับ เพิ่น
เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นไล่ความฝันผมบ่ได้อยู่นำเพิ่นอยู่เทิงรถ
ว่า
ครับ
เพิ่นเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นจะบอกแบบนี้
คุย อ่า
ความฝันน่ะ
เอามาทางพี่สนะว่าจะได้พ่อ
เพิ่นเพิ่นคุยเพิ่นคุยกับบุญธรรม
อย่ามามามาทางที่มาอยู่นั่งไกลๆ
กะ
ย้ำมาพี่
บอ
ต่อพี่
ย้ำมาพี่
เอานี่ก็ได้หรอก เอาธรรมชาติธรรมชาติ
เออ
ธรรมชาติสันเอาว่าจังได
เอาครับ
เพิ่นก็บอกคือจังเพิ่นว่านั่นน่ะ ได้เลขแล้วสบพากันกลับเพิ่นว่า
เออ
อืม
กับผู้เอาเลขมากคือคือเป็นเป็นหลานของ ยาย ยายศรีกับตามี่ขึ้นมาบอก
เออ
ค่ะ
น้องลินลี่นะซื้อซื้อหลานเรา น้องลินลี่นะ
เออ
แต่ผ้าคนที่ไปนอนอยู่นั่นนี่ขึ้นขึ้นมาบอกเลขนะผ้าตายังเกาะตาที่ไปกับครูบาเนี่ยตายังเกาะขับผู้อียัง
เออ เออตู้แพง
เออ ตู่แพงตู่แพง
อืมตู้แพง
ตู่แพงนะยางมาหลานหลานของ ยายสีตามีนะ นั่นแหละ ผ้าดินดีผ้า ผ้าตู่แพงขึ้นมา
อืม
เอามันได้เลขก็สบกลับเพิ่นว่า วันนี้เพิ่นก็เลยถามได้ตัวไหน ได้แล้ว เก่าหนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นว่า
อืม
สองตัวเท่านี้ว่าซั่น อันนี้พ่ออุ๋ยพ่ออุ๋ยคำตาลเพิ่น ปลุกผมเลยโอ้ยได้แล้วเลขว่าซั่นเพิ่นนอนอยู่
อืม
กระตอม
อืม
กระตอบเนาะ ได้แล้วเลขปลุกผมเลยเนี่ยตีสองกว่าน่ะ ปลุกขึ้นมาเพิ่นก็ได้แล้วหลานยินดีขึ้นมาส่งตัวเลขแล้วเพิ่นว่า
ร้านลิลลี่ขึ้นมาบอกตัวเลข
แมน
ตีสองบอกปลุกเจ้า
แมนอันนั้นพ่อใหญ่คำตาน่ะแม่
อืมพ่อใหญ่คำตา
ตื่นตื่นมาเจ้าของสวนที่ว่าเพิ่นถือเหล็กหลายๆนะ
บอกผู้ใดตื่น
หวยปลุกบุญธรรมนะตื่นตื่นในเหล็กแล้ว
เพิ่นก็ปลุกบุญธรรมอยู่ว่า
อืมปลุกบุญธรรมให้ตื่นให้มาเอาเลข
แมน มาเอาเลขได้แล้วได้แล้วว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแล้วเมื่อกี้ว่าซั่น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันบอกแค่นี้
บอกเลขตัวเลขก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า พวกพวกพ่อตาพวกหยังเพิ่นพากันนอนในถ้ำเนี่ย
เออเพิ่นเพิ่นบอกสอง บอกสองตัว
ค่ะ
อันอันนี้มันขึ้นมานอนอยู่กับกระท่อมอยู่ทั้งสวนยาง
ค่ะ
นอนอยู่คนละหม่อง
นอนอยู่คนละหมองเนี่ยนะ
นอนอยู่คนละหม่อง
แมน
อืมค่ะ พี่น้องตัวเลขก็คือของพ่อคำตาได้หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะเพิ่นเน้นเก้าหนึ่งแม่นบ่
แมนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งให้ไปกลับ
อืมก็
อ๋อไปกลับ
น้ำเพิ่นวะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเนาะ ฮอดยามมานี่สิมาบอกตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ไปกลับไปโลดแล้วว่าอย่าอย่าประมาทแล้วว่า
ว่าจะได้ก็พ่อ
แล้วว่าไปกลับไว้โลดอย่าประมาท
บ่ให้ประมาท
ครับ
อืม
อืม นะคะท่านผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นความฝันของพ่อคำตาเนาะได้ตลอดเลขเนาะพ่อเนาะ
แต่ก็ฝันตรงกันหลายคนเนาะพอเนาะไปเหมือนไปนอนเอาตั้งใจไปนอนเอาเลย
อืม คันไปนอนมั่นใจเลย
ครับ
ไปย่ำได้ได้ย่ำนั่นบ่พ่อ
อืม อัน อันงวดไปนอนอยู่ทำน้ำยาที่ว่า ทางรถมันบ่ฮอดยังว่าเสียดายเสียดายอยู่นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แม่นแม่นให้ ย่างไปนำหมู่ไปบ่ได้เดียวนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
จับพัดเป็นหัวใจ
ครับ
ขาดเลือด
อืมคุณพ่ออายุเท่าไรแล้ว
เจ็ดสิบสาม
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ
มันมัน ย่างสามกิโลนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
คันไปหันได้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลขสามตัวเป๊ะๆ
ได้เป๊ะ ครับ
อยู่ไส
เลยล่ะ
ครับ
พ่อ
ตามน้ำยามันรถทางรถไปบ่ฮอด
เฮาได้ย่างเอาสามกิโลพุ่นน่ะ
สามกิโล
ว้า
โอ้เจตัง
เอารถไปจอดไว้
ไปไปสำรวจ
ก็ย่างบ่ไหว
เอารถไปจอดไว้ตีนผู้
มาแล้ว ครับ
โอ้ยไปนอนเอา ไปกับผู้บายน่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นก็ตั้งใจไปเนาะครับเนาะ
อัน
ไปสำรวจเพิ่งแล้วไปบ่ถึง
อันอัน พวกที่ว่าเขาเจ้าไปนำนั่น
ครับ
ตื่น เพิ่นว่ามันงูใหญ่มาก
เก้า
ครับ
ฟังเสียงวู้วู้วู้มา
ค่ะ
เจ้าที่เพิ่นนะ
อัน เออเจ้าที่
ซื้อว่าจะได้ก็พ่อคำอิหยังก็
น้ำหยาด
คำน้ำหยาด
ทำน้ำ ทำน้ำยา
ทำน้ำหยาด
ทำน้ำหยาด
มันเป็นธรรมบางอย่างนะ
อืม
ย่อมเพื่อใดครับ
เคยเคยได้เนาะพ่อเนาะ
อำเภออัน อหย่างเราเลาะสกลนี่แม่นอำเภอ
วาริชภูมิ
โมแม่นไอ้
สกลนคร
สองดาว
ดงหมกไฟ
ดอกหมอกไฟ
เคยแตกสามตัวบ่ค่ะ
โอ้ยก็ อันเท่าร้อยได้แสนหากันอยู่ทำนี่แหละ
โอ้ทำ
หลังจากนั้นมา ย่างบ่ไหวบ้านเนี่ย ไปบ่ได้หรอกวะ
แสดงว่าพ่อเคยไปเอาบ่อยแต่ก่อน
ไปก็คู่บ่ายนะ
โอ้ไปกับครูบา แสดงว่าเพิ่นก็สิอยากไปอยู่เนาะค่ะเนาะ
อยากไปก็มีผู้ย่างนำเราไปแล้ว
อืมมีหมู่เนาะค่อยย่างค่อยพักไปเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าต้องไปเอาคนอยู่บ้านนั่นนะไปฟังภาษาขา
ฮะ
ไทยขาไทย
ไทขาไปว่าหยังโอ้เอาภาษาสู่
โซ่เนาะ อืมเขาเจ้าเว้าภาษาโซ่ มันต้องมีผู้แปลเด้
มะนงมะเนง มะนงมะเนงเว้าจังสันจังซี่
ครูบานี่เราเว้า
เว้าคือครูบานี่บ่คะ
ครูบาเป็นเพิ่นมาสิงครูบา
บ่แม่นเว้าภาษาโคโซ
อืม
แต่ว่าครูบา บ่รู้จักเด้แต่ว่าเขาพาเราเว้านะเรานอนหลับอะนะ
ค่ะ
อืม
โอ
ให้ฟัง้เอา
โอ้
อันผู้เขารู้จักภาษาเขาก็ แปลให้เฮาบาดน่ะ
ครับต้องมีล่าม
อืมอืม
เออ
มี
ต้องมี
ต้องหาผู้
มีล่ามแปล
ล่าม
ผู้แปลได้
ต้องมีล่ามภาษาโซอีก
ต้องต้องเอาคนบ้านนั้นไปนำ
ครับ
ค่ะ
อืม
ถือเป๊ะเลยบ่มีพลาดโอ้
มาสวมมาสวมนี่สวมสวม
มักอ๋อ
อันนี้เป็นตัวเลขของพ่อคำตานะคะท่านผู้ชมตัวเลขที่ฝันก็คือ
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อเป็นแนวทางนะคะ ให้โชคๆมันมานะคะฝันยำได้ใดยำนั่นนะคะท่านผู้ชม
ฮ้วย มันคือบ่ครบบาดน่ะ
นะคะคันถือกระถือมัดบานเอาโลดนะคะเป็นวางสีเนาะ นะคะ
นี่ก็บ่แม่นของเก่าบ่เนาะคันของเก่าบ่เป็นท่าเด้อ
เอาละบัดนี้เฮ็ดจังใดล่ะพ่อจังสิมีโอกาสได้ตัวเลข
หึ
เฮ็ดจังใดจังสิมีโอกาสได้ตัวเลขที่พ่อเว้าก็ต้องรอจนกว่าสิมีโอกาสบ่ค่ะ
เออมีผู้พาเราไปนะพาเราย่าง
ค่ะ
รถ
อ่ะรอซ่อมรถอยู่
เขาบ่ฮอดติพ่อ
บ่โอ้ยคันฮอดไปแล้ว
ค่ะ
มอไซค์ซาเล้งก็บ่ฮอด
อืมทางคนย่างย่างนำหลังผู้
มาใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
หลังผู้พานเนาะ
อืม ไปเอายามใดบัดนี้พ่อกลางคืนหรือกลางเว็น
กลางคืน
อืม
ย่างกลางคืนนี่พร้อมย่างพร้อม
บัดนี้ออกแล้วขากลับออกมาบัดนี้ติ
เอาแล้วเขาให้หนีเนี่ย
อ๋อ
เอาแล้วกลับเราเลยเขาบอกเราเลย ได้เลขแล้วปั๊บกลับเลย
เขาไล่หนีพร้อม
ปึ๊บปั๊บเอาเลยแล้วกูบากันเลยไป ไปคุยกันอยู่บนรถ
อืมบ่ต้องเว้ากันอยู่หั่น
อืมบ่ได้คุย
ครับ
ลงมาฮอดรถจังค่อยเว้าสู่กันฟัง
อืมจังจังแปลตัวเลข
อืม
จังมันแปลคำเว้าที่เพิ่นบอกหยังแหน่จังมาโสกันอยู่พี่
อืม อืม
เจ้าที่แรงคักนะพอเนาะ
เขาบอกท่านควรเลยเลย
ครับ
ได้แล้วเมียโลดเลย
ครับ
หนีติ
อืม
อืม
เป้าลงมาเลยนะ
เจ้าที่เขาบอกเล่นบ่ครับ
เจ้าที่เขาบอกเองเลย
ค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นตัวเลขของ
ต้องไปนอนออก
คุณพ่อคำตานี่คือเก่าหนึ่งหนึ่งเก่านะพ่อเนาะให้เอฟ
ครับ
ซี จดไว้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็คือสิตรงกันกับคู่บานะคะเนาะ
ตรงกัน
สามตัวตัวใดก็พ่อ มีสามอยู่บ่
ห้าเก้าหนึ่ง
อ๋อห้าเก้าหนึ่งโอ้ลืมเขียนหาเก้าหนึ่งนำเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าหนึ่งเนาะสามตัวเนาะ
อืม
นะคะ อ่าสุกๆมันมาสุขสุขคนนะคะเดี๋ยวจังไรสิติดตามตัวเลขให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเอ่อ